นะครับ แล้วก็อายุก็เยอะนะครับ 30-40 ปี หลังจาก ยังไม่รู้จะทำยังไงหน้าฝนจะทำยังไงกันต่อยังไม่รู้เลยเนาะเพราะว่า เราจะพูดกับท่านยังไงเนาะพูดยังไงให้ชีวิตเราเกิดความสำเร็จคนที่เขามาบนบานศาลกล่าว คนที่เขาประสบความสำเร็จที่ออกสื่อเชี่ยวไปเมื่ออาทิตย์ที่ผ่าน กำลังทรัพย์เราไม่เดือดร้อนอะไรก็แล้วแต่ท่าน ก็ แล้วก็ทำงานควบคู่กันไปนะครับก็ทำงานก่อสร้าง ควบคู่กันไป
เอาเดี๋ยวเอาน้ำก่อนแล้วก็ถูอย่าเพิ่งถู พอเดี๋ยว เออเอา เดินทางมาจากชลบุรีครับมาไหว้หลวงพ่อแล้วก็มาล้างจระเข้โทน
ครับผม
มาครั้งนี้ครั้งที่4แล้วครับ
อ๋อเคยมาแล้ว
ก็ ตั้งแต่ที่ไหว้ไปครั้งแรกก็ประสบความสำเร็จเรื่องค้าขายครับก็เลย มาบ่อย
ครับ
ครับผม
แล้ววันนี้ขอโชคขอลาภอะไรไหมครับ
ก็มาไหว้แล้วขอโชคขอลาภเรื่องค้าขายเหมือนเดิมครับ
อ๋อแล้วเราได้เลขจากไหนบ้างครับ
วันนี้จุดธูปครับ
อ๋อแล้วได้เลขอะไรครับ
643ครับผม
เต่าเรือนนะครับอยู่คู่หนึ่งแล้วก็จะมีพระศิวลีที่ประสบความสำเร็จในโชคลาภ